โอ้ยตายแล้ว เออ เพชรก็คือเพชร นะเออน้องก็ น้องคือเพชรเพิ่นว่าเด้ <laughs> แหม น้องคือเพชรอืม อยู่ที่เวทีก็คือเพชรเออเพชรก็คือเพชร น้องสมแล้วกับเป็นเพชรพะนะโอ้ยนี่สภาพเพชรของพวกมึงอยู่แบบนี้เหรอ นี่เหรอเพชรของพวกมึง โอ้ยน้อง พอที่ขึ้นเวที มองซ้ายมองขวาเออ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 ดนตรีอยู่ใส่นอนเล่นดีๆได้เล่นดีๆได้เออเออเออแล้วก็ ขึ้นเวทีแต่ละเทือนี่กูหัวใจสิวายตายมึงเป็นอีหยังขึ้นไปแล้วจ้องที่จะกัด เอะอะ สิกัดแต่ไม่บอกกัดไม่มึงก็เรียกแขว สภาพเพชรเป็นแบบนั้นเหรอคะ คำว่าเพชรน่ะพวกมึงสะกดเป็นไหมเข้าใจหรือเปล่าคนมีคุณภาพกับคนไม่มีคุณภาพมึงอย่าไปอ้างเพชรเลยค่ะเสียหายค่ะ กูสงสารเพชรว่ะ นะเพชรต้องมาเปรียบเทียบกับคนทุเรศทุลังเนี่ย เดินขึ้นเวทีแต่ละก็โอ้ยจูงสันแน่โอ้ยจูงสันแน่สันสิล่มตายแล้วโอ้ยจูงแน่จ้าจูงสันแน่จ้าอ่าพอขึ้นไปได้บ่แม่นสิไปโซกมวยขึ้นยืนอยู่สิไหม หมอลำอีหยังคะ อ่าทำไมไม่ยืนให้สง่างามอ่ะมึงยืนเป็นไหมแบบนี้ อ่าอันนี้ขึ้นไปแล้วที่นี่ อ่าแล้วก็เดิน อ่านักมวยหรือนักร้องหรือหมอลำ เนี่ย น้องสวยมากอืมเพชรก็คือเพชร <laughs> สภาพเพชรของพวกมึง นะ ลมเออลม ลมนภาคพวงเขา ลมเหนือพัดมาเบาๆความเหงาเข้าในห้องใจ จากนามาเกือบสามปี อยู่ราชธานีเมืองไทย แดนดินที่จะก็พักใจแต่หัวใจคิดถึงบ้าน <laughs> บ่เคยลืมหมากกระถิน หรือกินสตอฟักใหญ่ การที่ศิลปิน คำว่าคุณภาพ มันต้องสง่างาม บ่แม่นขึ้นเวทีทุลักทุเลเซ่ซ้ายเซ่ขวาต้องมีคนจูงอ่ะมึงขึ้นเองไม่เป็นหรือไง แล้วดนตรีนี่ขึ้นตอนไหนก็ไม่รู้ ไม่ได้สนใจดนตรี มึงเป็นนักร้องที่สร้างความ สร้างความหวั่นไหวให้นักดนตรีที่สุด นักดนตรีนอนไม่หลับก็เพราะมึง มึงคิดจะขึ้นตอนไหนมึงก็ขึ้น คิดจะหยุดตอนไหนมึงก็หยุด เดี๋ยวถ้าดนตรีไม่ไปด้วยกันมึงก็ปีนคีย์ไปแล้ว มึงเป็นนักร้องที่ไม่ให้เกียรติดนตรี มึงเป็นนักร้องที่ไม่มีความสามัคคีในการร้องเพลงเลย โอ้ย แต่ละคนนะ ตามกัดตามจิกน้อง เอ่อ อืม ไม่ชอบน้องก็ไม่ต้องมาดู <laughs> คือกูก็ไม่ได้อยากดูเลยนะ แต่มึงก็ยังอุตส่าห์พากันไปเชิญทีวีต่างๆ อุตส่าห์ไปเชิญไปจ้างเขามาหรือเปล่าก็ไม่รู้ กูไม่รู้นะมึงจ้างหรือเปล่า อันนี้กูแค่วิเคราะห์นะ เพราะว่าทีนี้พอทีวีออก กูก็อยู่ในโซเชียลกูก็ต้องเห็นน่ะ เพราะกูเห็นพวกกูก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์ คนเขาก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์ จะมาใช้คำว่าตามจิกตามกัดได้ยังไง มึงไม่อยากให้คนวิพากษ์วิจารณ์ มึงก็ไม่ต้องถ่ายคลิปไม่ต้องให้นักข่าวไปทำข่าว เข้าใจบ่ เพราะเขาไปพูดความจริงรับไม่ได้ ย่องกันอยู่หันละ ทีหลังก็ปิดไปเลยไม่ต้องไลฟ์สดไม่ต้องให้ประชาชนดู อ่า มันเป็นเพชรสำหรับพวกมึงแต่กูดูแล้วมันคล้ายๆตะกัว เสียงคือหมาหากนี่แหละหูจักบ่หมาหากล่ะ นั่นล่ะคือเสียงหมาหาก ขอบคุณท่านแม่พี่น้องเดยเออขึ้นไปละเทือนี่โอ้ย จำพ่อเด็กน้อยบ่ค่อยมีงานน่ะ เด็กน้อยบ่กล้าไปเบิ่งค่ะ เขาย่าน เขาย่านฝันลาย สังเกตนะคะ อีหากทางนี้ไปใส่บ่มีเด็กน้อยเลย เด็กน้อยย่านช็อกตายค่ะ เขาย่าน เขาย่านละเมอ <laughs> สภาพมึงนี่มันไม่ได้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะกูดูแล้วนะ กูเห็นมึงที่มึงไปนั่งกินข้าวกูเห็นต้นหญ้ากระตายเพราะว่ามันย่านมึงนะแม้แต่ต้นหญ้ายังเฉาตายทุกจุดที่มึงไปนั่งอ่ะมึงคิดดูก็แล้วกัน อย่ามาเว้าเด้ว่าตามจิกตามกัดถ้ามึงไม่ยุ่งกับเพชรลำเพลิน นะ ถ้ามึงไม่เคย ยุ่งกับเขา ถ้ามึงไม่เคยสร้างความเสียหายให้กับเขา พวกกูก็ไม่ยุ่งอยู่แล้ว แต่ณวันนี้ที่มันไม่จบ พอถึงเวลาจะมาร้องเพลงฝั่งไทยเอาแล้วขู่เขาแล้ว อย่าให้สู้แบบหมาจนตอกพะนะมึงอยู่ยังไงต้องสู้เหมือนหมาจนตอก เพราะเรารักเขาเราไม่ได้ทำผิดอะไรมึงต้องสู้อย่างหมาจนตอกเหรอ นั่นมึงก็ต้องรู้แล้วว่ามึงทำไม่ถูก คำว่าสู้หมาจนตอกนะคือมึงมีความผิด มึงรู้ชะตากรรมตัวเองมึงจึงมาใช้คำว่าสู้อย่างหมาจนตอกคนเราถ้าเราไม่ได้ทำผิดอะไรไม่จำเป็นต้องสู้ค่ะ เหมือนน้องต้อมเห็นไหม น้องต้อมเขาต้องสู้กับใครไหมคะเขาไม่สู้เพราะเขาไม่ได้ทำผิดอะไร เขาไม่ได้ผิดสัญญากับใคร การที่ผิดสัญญาคนเราบางทีโตนห้างมันอาจจะมีเหตุผลที่แตกต่างแต่การโตนห้างเราก็ต้องไปคุยกับต้นสังกัดว่าเอออาจขอโทษขอขมาเด้อพ่อเอ้ยแม่เอ้ยเออลูกจำเป็นต้องโตนห้างและลูกก็ต้องอ่าทำมาหากินเอออันนี้ไม่ได้คิดเจรจากับเขาขู่เขาอย่างเดียว วันนี้จะมาขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยพะนะ มึงพูดง่ายไปหรือเปล่า มึงคิดว่าคนไทยลืมง่ายหรือไง มึงคิดว่าพวกกูเนี่ย หลอกง่ายเหรอ กูไม่เคยลืมนะ ในวันที่มึงมาเหยียบย่างเข้าวงสาวน้อยเกิดการทะเลาะกัน เอฟ ซี ด่ากัน เอฟ ซี ที่สนิทกับกูต้องมาเป็นคนละฝั่งกับกู ยกตัวอย่างเลย เหมือนช่องตาแฟมิลี่แต่ก่อน เขาเป็นคนที่ช่วยเหลือชี้แนะให้กูทำช่องนี่ แต่อยู่มาวันหนึ่งอยู่ๆคุณตาก็มาด่ากู อ่า รวมอีกทั้งหลายๆช่องมาด่ากูทั้งที่กูไม่ได้ไปทะเลาะอะไรกับเขาอะ นี่แหละมันคือสัญลักษณ์ของความขัดแย้ง มึงทำให้คนที่เขาดีกันเกลียดกันโดยอัตโนมัติ คนไทยต้องมาด่ากันก็เพราะมึงอะ มึงเพชรเพชรเหรอมึงคือเพชรเหรอ เพชรมันต้องมีความร่มเย็น มันต้องมีความสดชื่นมีต้องมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน มึงก็แค่ตะกั่ว อย่ามาอ้างตัวว่ามึงเป็นเพชร ดูสภาพมึงแต่ละครั้งขึ้นเวทีดิโอ้ยจับสันแน่ตายแล้วตายแล้วเวทีอยู่ใส่น้อยจับจับจับเวทีเห็นไหมได้จับจับจับโอ้ยเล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 ยอ่ะเอาเอาหมุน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 อ่ะ ไปไปเอามาไล่ก่อนเด้อจ้าก่อนเด้อก็จะอ่าอยู่จังซี่ไหมแต่ละครั้งแต่ละทีขึ้นเวทีพอยืนเจ้าของได้ปุ๊บมาแมนคิงคองยักษ์ อ่าอ่า หาลังเทือคือมึงสิโซกมวยเนี่ยล่ะ อ่า มึงคืออะไรอ่ะ มึงสง่างามเหรอ เพชรอีหยังสิกินเอฟซีเขาอ่าอืมเดี๋ยวก็สิกัดไม้กัดไม้อยู่นะสวบแต่ไม้นะ เซ่ซ้ายเซ่ขวา อ่า ฮึอ่า สง่างามมีไหมคะ กูมองไม่เห็นกูแนมไม่เห็นเลย ความที่ เอฟ ซี มึงแต่ละคนนี่โอ้ย คือตาม กะเนะกะเนะบ่มักกับบ่ต้องมาเบิงมันไม่มีใครอยากเบิงมึงหรอกแต่พวกมึงก็โพสต์กันจังเลยอ่ะ คนของพวกมึงเนี่ยคนนั้นโพสต์กูนี่โพสต์โอ้ยกูนี่ลายตาหมดแล้ว ไม่ใช่ว่ากูจะตามจิกตามอะไรคือกดไปช่องไหนก็เจอแต่มึงน่ะ อ่า กูไม่ได้อยากดูเลย อีหลี พวกมึงเนี่ยข่มขืนจิตใจพวกกูมาก ไม่ได้อยากเห็นมันเลยค่ะแต่มันก็ลอยมาลอยไปลอยมาโอ้ยโพสต์กันจังเลยไปขึ้นวงนั้นแล้วไปขึ้นวงนี้โอ้ยได้มาไล่จังสั้นได้มาไล่จังสิดีดีดีแล้วก็ดีดีดี คนดีเป็นยังซี่บอกค่ะ คนดีนี่เฮ็ดให้คนอื่นเขาเดือดร้อนที่ค่ะ คุณยืนอยู่บนความขัดแย้งอ่ะ คุณทำให้คนไทยเนี่ย ที่เขาไม่เคยรู้จักกันต้องมาเกลียดกันน่ะ มึงคือเพชรเหรอ มึงคือความเลวร้ายมึงไม่ใช่เพชร ไปลำดับดูว่ามึงเป็นคนแบบไหน แม่ ทำเป็นมาขอบคุณบอส แต่เบื้องหลังมึงก็โกงแม่ของเขาไปมึงหลอกลวงเงินคุณย่าไปเท่าไหร่ มึงเคยขอโทษเขาไหม ไม่ที่มึงร้องแหกปากร้องหอนทุกวันทุกคืนน่ะ ก็เงินคุณย่า ปากนี่ว่าโอ้ยมีเงินจังสันจังสี่ ทำไมมึงไม่คืนเขาอะ แล้วชุดตั้งแต่เห็นอยู่ที่เพชรลำเพลินชุดนั้นน่ะ ถ้ามึงเกลียดเขาแล้วมึงก็ไม่ควรใส่มั้งคะ แต่มึงอะมันเลวไงมึงเอาชุดมาประชดมาเยาะเย้ยเขา มึงได้ชุดจากเขาไปมึงก็เยาะเย้ยเอาชุดคุณย่าไปก็ใส่เยาะเย้ย มึงมันชั่วในกมลสันดานอะมึงไม่ใช่คนดีนะกูว่านะ เอออย่ามาพูดเลยค่ะไม่ชอบเขาตามจิกตามกัดกูไม่ได้ตามจิกตามกัด เอฟ ซี ไม่ได้ตามจิกตามกัดคือมันผ่านตาเขาก็ต้องพูดน่ะ มึงปล่อยคลิปมาทำไมล่ะมึงไม่อยากคนวิพากษ์วิจารณ์ อีหลี